ขณะนี้ประเทศไทยนะคะก็ยังอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งตอนนี้เนี่ยข้อมูลที่มีอยู่ในมือของดิฉันนะคะก็คือพบกับผู้ป่วยรายใหม่จำนวนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน โดยในระยะเวลาที่ผ่านมา สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเนี่ยพบผู้ติดเชื้อแล้วจำนวน สี่สิบสาม จังหวัดทั่วประเทศนะคะซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่าตกใจ และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราได้คุยกันไว้ว่าสัปดาห์นี้เราจะมาฟังผลการสำรวจความคิดเห็นในเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งจัดทำโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศทั้ง สามสิบแปด แห่งนะคะจัดเก็บไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา มีตัวเลขที่น่าสนใจมากค่ะ สอง วันสามารถเก็บข้อมูลได้ถึง สองหมื่นสามพัน กว่าคนในการตอบแบบสอบถาม จึงทำให้เราสงสัยว่าอุ๊ยราชภัฏทั่วประเทศทำได้อย่างไรดังนั้นจึงต้องขอให้ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรได้เล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปแล้วก็รูปแบบแล้วก็วิธีการดำเนินงานราชภัฏโพลในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ครับอันนี้จุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยมาจากที่ประชุมอธิการบดีของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศมีการประชุมกันแล้วก็ที่ประชุมเนี่ยมีมติว่าเราน่าจะเขียนของงบประมาณเรื่องของการทำโพลแล้ววันนั้นก็คิดกันว่าน่าจะชื่อว่าราชภัฏโพลโดยเขียนของงบประมาณไปยังที่สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ แล้วก็ส่งไปพอส่งไปวช.พิจารณาไม่นานนะครับแป๊บเดียวฮะเข้าใจว่าไม่ไม่ไม่กี่สัปดาห์แล้วก็ตอบมาว่ายินดีสนับสนุนราชภัฏโพล หลังจากนั้นท่านประธานทปอ.ท่านก็เชิญอธิการบดีทั้งสามสิบแปดแห่งเนี่ยมาประชุมกัน แล้วก็มาร่วมมือกันคิดว่าเราจะทำกันอย่างไรแล้วในที่สุดก็มีการลงนามความร่วมมือในการทำราชภัฏโพลโดยท่านอธิการบดีของราชภัฏทั้งสามสิบแปดแห่งเนี่ยลง เอ็ม โอ ยู ในการทำงานร่วมกันแล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏทั้งสามสิบแปดแห่งก็ส่งนักวิจัยนะครับมาร่วมมือกันทำราชภัฏโพลในครั้งนี้เพราะฉะนั้นการร่วมมือของราชภัฏสามสิบแปดแห่งซึ่งเป็นราชภัฏที่ดูแล จังหวัดต่างๆในประเทศไทยเนี่ยครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าทำไมสำรวจข้อมูลแค่วันสองวันอะไรเงี้ยได้เป็นหมื่นสองหมื่นอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คือความร่วมมือของพวกเราชาวราชภัฏ ทั้งสามสิบแปดแห่งในการร่วมมือการทำราชภัฏโพลในครั้งนี้และสำนักงานการวิจัยแห่งชาติที่สนับสนุนงบประมาณในการทำราชภัฏโพลในครั้งนี้แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมมือกันในการตอบนะครับข้อคำถามจากราชภัฏโพลของเราซึ่งใช้เวลาไม่นานแต่ว่าก็ได้ข้อมูลมามากมายมหาศาลเลยตามที่เราต้องการอย่างแท้จริงครับ
เรียกได้ว่าเป็นพลังราชภัฏเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าราชภัฏมีทั้งหมด สามสิ สิบแปด แห่ง และก็ครอบคลุมทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังผลการสำรวจความคิดเห็นนะคะ ต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เรื่องที่ หก ของราชภัฏโพลกันดีกว่าค่ะ โอกาสนี้เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดรปาจรีผลประเสริฐนะคะ ได้เล่าให้ฟังหน่อยสำหรับผลการสำรวจคราวที่แล้วค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับผลกระทบนะคะที่ได้รับนั้นนะคะจริงๆแล้วบางข้อเนี่ยก็เป็นแง่บวกนะคะนั่นคืออันแรกเนี่ยเขาบอกว่าพอเกิดสถานการณ์อย่างเงี้ยมีผลกระทบเสร็จปุ๊บเขาก็มีการปรับตัวว่าอะไรคะจะป้องกันตัวเองให้ดีขึ้นนะคะจากที่ผ่านมาอาจจะไม่เข้มงวดเท่าที่ควรทั้งนี้บอกว่าจะป้องกันตัวเองให้เข้มงวดขึ้นแล้วก็ถัดมาบอกว่าดูแลสุขภาพของตนเองให้แข็งแรงกลายเป็นว่าสถานการณ์นี้ก็ตามทำให้คนไทยนั้นดูแลตัวเองให้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะและก็นอกจากนี้นะคะจะต้องมีการระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นนะคะตรงนี้เวลาจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ต้องระวังอาจจะเป็นเพราะว่าในเรื่องของอาชีพที่เขาก็ได้รับผลกระทบในแง่ของการหยุดงานพักงานหรือต้องเปลี่ยนอาชีพด้านการศึกษาอีกเช่นกันค่ะเพราะว่าบางจังหวัดเนี่ยก็ต้องเรียนออนไลน์นะคะและกลับมาใช้ชีวิตอย่างเศรษฐกิจพอเพียงค่ะนั่นนั่นคือผลกระทบที่ได้รับถัดมาเราก็ถามว่า มีความเชื่อมั่นไหมต่อมาตรการต่างๆในการติดตามและควบคุมการแพร่ระบาดนะคะพบว่าประชาชนกว่าร้อยละหกสิบเจ็ดนะคะบอกว่าเขามีความเชื่อมั่นนะคะในระดับมากถึงมากที่สุดเลยที่ที่รัฐบาลดำเนินการนะคะในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการติดตามหรือมาตรการต่างๆก็ตามนะคะแต่เมื่อฉายภาพข้อมูลเป็นภาคนะคะเป็นรายภาคห้าภาคเนี่ยค่ะปรากฏว่าภาคกลางค่ะนะคะภาคกลางมีความวิตกกังวลมากกว่าภาคอื่นนะคะแล้วก็ได้รับผลกระทบมากกว่าภาคอื่นนี่คือจากข้อมูลนะคะแต่เขาก็มีความเชื่อมั่นต่อมาตรการต่างๆมากกว่าภาคอื่นค่ะตรงนี้ก็จะทำให้เห็นว่าถึงแม้จะกังวลนะคะถึงแม้จะได้รับผลกระทบแต่มีความเชื่อมั่นค่ะและนอกจากนี้นะคะเมื่อเราสอบถามถึงการปฏิบัติตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะคะต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยก็พบว่าร้อยละ แปดสิบสี่จุดแปดเจ็ด นะคะบอกว่าสวมหน้ากากอนามัยและหน้ากากผ้านะคะตลอดเวลาเมื่ออยู่กับผู้อื่นนะคะแล้วก็รองลงมาก็คือ หมั่นล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่ร้อยละ แปดสิบสามจุดเก้าสอง จะเห็นว่าสองมาตรการนี้ค่อนข้างสูงคือร้อยละแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะคะแล้วก็ ร้อยละ หกสิบสามจุดสองสาม เนี่ยค่ะบอกว่าหลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ผู้คนพลุกพล่านนะคะเพราะฉะนั้นเราก็นอกจากนี้มาตรการอื่นๆเนี่ยก็ได้ปฏิบัติแต่มาตรการที่ปฏิบัติมากก็จะเป็นเรื่องที่กล่าวมานะคะโดยจริงๆแล้วหลายหน่วยงานก็ได้ขอข้อมูลไปนะคะว่าเอ๊ะโดยเฉพาะในเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยนะคะว่าว่าสวมหน้ากากกันเยอะไหมเขาไม่มีหลักฐานในการที่จะไปอ้างอิงการทำงานนะคะท่านเพราะฉะนั้นพอไม่มีหลักฐานปุ๊บพอผลสำรวจเราออกมาเนี่ยค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็สามารถ เอาไปฉายภาพได้ว่าเออตอนนี้นะประชาชนเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูโพลที่ผ่านมาจะเห็นว่าการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเนี่ยต่ำกว่านี้นั่นคือเมื่อไหร่มีปุ๊บลุกคือแต่ต่อไปนี้นะคะทำไงให้ให้คนไทยเราเนี่ยค่ะจะต้องรู้จักการป้องกันตัวเองอย่างเงี้ยให้สม่ำเสมอนะคะแต่จากข้อมูลเนี่ยค่ะก็เป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าในเรื่องของการสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะหรือการลงทะเบียนเข้าใช้บริการนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ร้อยละ สามสิบเก้าจุดศูนย์ห้า ค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะโดยเฉพาะผู้ประกอบการนะคะที่จะต้องให้คนไทยเราเนี่ยได้สแกน คิว อาร์ Code หรือลงทะเบียนนะคะอาจจะต้องเข้มงวดขึ้นเพื่อเป็นประโยชน์ในการป้องกันและติดตามนะคะตรงนี้ก็คิดว่าข้อมูลจริงๆแล้วมันมีข้อมูลอื่นอีกนะคะที่ฉายภาพในเชิงลึกขึ้นนะคะแต่เพื่อเพื่อความกระชับแล้วก็ข้อมูลที่สำคัญก็ตามที่นำเรียนนะคะ
ค่ะ และนี่คือผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นเรื่องที่หกนะคะของราชภัฏโพลเราค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะเชิญท่านอธิการได้ฝากอะไรให้กับท่านที่ติดตามราชภัฏโพลของเราหน่อยค่ะ
ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับได้ตอบข้อคำถามหรือข้อคิดเห็นจากราชภัฏโพลนะครับท่านใช้เวลาเพียงเล็กน้อยนะครับแต่ว่าข้อมูลของท่านนั้นจะเป็นประโยชน์มหาศาลต่อประเทศชาติเป็นอย่างยิ่งครับ
ค่ะ ทุกท่านคะและทุกท่านสามารถที่จะติดตามผลการสำรวจราชภัฏโพลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมไปถึงเรื่องอื่นๆที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจได้ในราชภัฏโพล อี พี หน้าค่ะ และสำหรับหน่วยงานใดที่สนใจนะคะหรือว่าอยากจะให้เราเข้าไปช่วยจัดทำโพลไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่สามารถสร้างประโยชน์ให้กับท่านได้ หรือสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้ เรายินดีให้บริการค่ะ